พิเศษสำหรับลูกค้าบัญชีเงินเดือนของ ทีทีบี ลุ้นโชคใหญ่เพื่อชีวิตทางการเงินที่ดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบีเคลียร์หนี้ให้คุ้มครองนาน มอบโชคมูลค่ารวมสูง สิบสอง ล้านบาท เพราะชีวิตพนักงานเงินเดือนมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบ แต่เรารู้ว่าทุกภาระของคุณมีความหมายมากกว่านั้น เพื่อรอยยิ้มของคนที่คุณรัก เพื่อความสุขของทุกเรื่องที่สำคัญกับคุณ ทีทีบีเข้าใจและขอเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้คุณยิ้มได้มากขึ้น กับแคมเปญพิเศษเพื่อลูกค้าบัญชีเงินเดือนของ ทีทีบี ลุ้นโชคใหญ่ เคลียร์หนี้ให้ ยอดหนี้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท หรือรับความคุ้มครองชีวิตทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท ลุ้นโชคง่ายๆ ทุกครั้งที่ทำธุรกรรม จ่ายบิลผ่านแอป ที ที บี Touch หรือใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิต ที ที บี All Free ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก นี้
ทีทีบี.